ขวัญใจพี่สไปร์ อ่ะอันนี้น้องตังนะคะ ส่วนส่วนนี้พี่เต็มใจ อ่าเด็กเรียนค่ะ ไม่ต้องบังคับให้ทำการบ้านไม่ต้องค่ะ ถึงเวลานั่งทำเองเลยเก่งมากค่ะ อันนี้น้องตังค่ะ สวัสดีครับกัน สวัสดีครับ ผมชอบพี่สไปร์ครับ <laughs> ร้อนเหรอ ร้อนนะ ใส่หมวกด้วยวะลูกมันหนาวตัว หนาวอากาศ จบแล้ว อันนี้เพลงใครลูกเพลงใคร อันนี้พี่สาวจะคอยเปิดเพลงให้น้องนะคะ พี่สาว พี่สาวจะรู้ใจน้องว่าน้องชอบอะไร
เอาอะไร เอาจะไป จะไป
มาไหมสไปซ์มาไหมลูก
แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีให้บริการ หรืออาจจะยังเปิดไม่ได้ตอนนี้
<laughs> ไอทีวีมันงงว่าหนูพูดว่าอะไรอะพูดใหม่ดูลูก
ไป จะไป จะไป
เจอไหมคะ ตังเอาเพลงไหนอะตังไปชี้บอกพี่ไป
เรื่องนี้
อันนั้นคือเพลงเดียวดาย พูดก่อนเดียวดาย
เดี๋ยวได้
กางเกงนี้มันยาวไปบ่ลูก <laughs> อ่ะพร้อมยังลุกขึ้นเต้นว่ะเออออกกำลังกายเร็ว พร้อมยัง อยากหล่อเหมือนพี่สไปซ์ไหมอยากเก่งเหมือนพี่สไปซ์ไหม พี่เต็มใจเปิดให้เสร็จแล้วพี่เต็มใจก็ไปทำการบ้านต่อนะคะ อยู่ทางนู้น เป้าหมายวันนี้คือ โอ้วันนี้วันนี้เต็มใจได้การบ้านมาสองแผ่นสี่หน้า เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดนะคะ หยุด อ่าที่ที่โรงเรียนมีกิจกรรมลูกเสือของพี่ของรุ่นพี่ห้องอนุบาลก็เลยได้หยุด การบ้านก็เลยเยอะหน่อยวันนี้ เป้าหมายวันนี้ทำกี่แผ่นคะ สี่แผ่นก็เสร็จหมดเลยสิสี่หน้าน่ะ เอาเท่าที่ไหวนะลูก เหนื่อยก็พักก่อน อ่า แล้วเรามาดูน้องต่อน้องจะทำอะไร โอ้ ตั้งเพลงเขามันมากนะลูก แม่ลูกมาเต้นหน่อยเร็วออกกำลังกายหน่อยเร็ว เธอจะเอาอะไรมาลองหรือคริสเตียนดิออร์ ทุกคืนก่อนจะนอน นั้นมันคิดจะมอง อย่ามาหึงแล้วกันได้เจอกระสุนเป็นลูกซอง ตังครับ ตังครับบ๊ายบายก่อนแม่แม่จะปิดละบ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะมืดหน่อยค่ะ